3 2 1 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งนะจะมา reaction เพลงมันๆนะครับ ซึ่งเพลงดังใน TikTok นั่นแหละนะครับ ซึ่งเนี่ยนะยกแก้วขึ้นมามาอะไรเงี้ยนะครับ แต่เป็นเพลงแนว cover หรือเปล่านะครับน่าจะเป็น cover แหละเพราะว่าต้นฉบับเขาเป็นบอลเชิญยิ้มนะครับ ก็ วันนี้จะมา reaction นะครับ เป็นของ ได้เป็นโชคไทรถแห่นะครับ ที่ร้องเพลงเจ็บใจจังที่รักควายเอ้ยรักควายรักควายนะครับ ที่ยกแก้วขึ้นมานะอะไรนะ ยกแก้วขึ้นมาเอ้เหรอ <laughs> ยกแก้วเอ้ยขึ้นมามามาสาดลงคออย่าให้คอเอ๋ยนะโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันลองไปฟังดูแล้วกันนะครับ เพลงนี้สนุกมากเลยนะ คนหนึ่งเห็นใน TikTok นะครับ เต้นเพลงนี้เยอะมากๆนะครับ ก็เลยเอ๊ะ ลองพิมพ์ดูซิ เราไปดูต้นฉบับที่หลายๆคนเอามาลง TikTok แล้วก็ เพลงมันจะมันขนาดไหน น่าจะเป็นแนวคอนเสิร์ตนะ คนหนึ่งเห็นละนะครับ แต่ยังไม่ดูอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ มา reaction เพลงนี้นะครับ เจ็บใจจังที่รักควาย นะครับ ของบอลเชิญยิ้มนะครับ มาให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองฟังดูแล้วกันนะครับนะฮะกับเพลงนี้นะครับ ถ้าพร้อม ไปฟังครับ
เอาใจคนโดนเทแล้วมากระโดดด้วยกันคืนนี้เว้ย
เอา เป็นแนวคอนเสิร์ตนะ
อกหักเว้
โอ
ย้ที่รักควายไปไปไป
ย โอ้ยมันมาก
เฮ้
โอ้เล่นคอนเสิร์ตนี่มันมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเซเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดี
โอ้เสียงดี โอ้มันมาก เจอแต่คนที่รักจริง
ไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีนี้ เธอเรียนจากไหน ไปไปเจ็บใจโวยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีส่งมาสะใจโวยแล้วยังไง
ที่รัก โอ้เสียงดีมาก
ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำ ตา ฮ่าฮ่าฮ่า ขอกินเพียวเพียว
อือหือ
เฮ้ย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 
ชอบดนตรีอ่ะ
no no yeah yeah
โอ้โห
คนไหนยังไม่มาใส่ให้ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเทเทอายกขึ้นเทเทเทยืมตันเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีเนียน
เซเซเซ คอนเสิร์ต
เธอเรียนจากไหน
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะ
เจ็บใจโวยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีส่งมาสะใจโวยแล้วยังไง
โอ้ยที่รักใคร เจ็บใจจัง
ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ช้ำน้ำตา ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โห
โซโล่
มีโซโล่ด้วยนะ
เฮ้ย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 
นี่
No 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 no
ดนตรีมันมากอ่ะนักร้องก็เล้าใจมากเลย
Yeah
ถ้าใครอยู่ในคอนเสิร์ตตรงนี้นะ
yeah yeah yeah
ผมว่ามันสุดๆเต้นจนแบบ
ยังอยู่ต่อกับพวกเราไทยและแถวเว้ย
โยกแบบสุดๆอ่ะ
เจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีนี้
ที่รักจริง นี่
เธอเรียนจากไหนร้องได้ช่วยกันเฮ้ยเจ็บใจโวยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักควาย
โอ้เพลงมันมาก
อกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีช่องมาสะใจโวยแล้วยังไง
ทุกคนคงคิดถึงบรรยากาศแบบนี้แน่นอน อยากให้มีคอนเสิร์ตนะฮะ
ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าเจ็บอย่างนี
ติดโควิด โอกาสจะกลับมายากมากเลย
้ช้ำน้ำตา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บใจโว้ยที่รักพังเฮ้ยเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีอีกไหมดีกรีช่องมาเอ้าจากใจโว้ยแล้วยังไง
นี่ มีโยกด้วย
ดื่มไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ช้ำน้ำตา
เพลงมันมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอกินเพียวเพียว
โอ้โห ดนตรีมันได้จริงๆ
No no
โอ้โห สุดยอดมากครับ เป็นเพลงที่มันสุดๆใน TikTok ก็มันเต้นก็มัน นะครับเพลงนั้นเดี๋ยวนี้สมัยที่เพลงจะดังๆเนี่ยมันมาจาก TikTok หมดเลยนะเดี๋ยวนี้โอ้โห มันสุดๆจริงๆนะครับ ใครที่มีโอกาส นะไปฟังเพลงในต้นฉบับก็เป็นของบอลเชิญยิ้มนะครับเป็นเพลงนี้เจ็บใจจังที่รักควาย นะควายนะครับแล้วก็ โชคไทรถแห่เนี่ยเอามาร้องเพลงในคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตไทยรถแห่นั่นแหละโอ้โหมันสุดๆผมว่าทุกคนอยู่ตรงนั้นน่ะผมว่าน่าจะแบบ สุดๆจริงๆเต้นแบบ โยกย้าย โคตรมันอะนะครับ แต่เห็น โชคไทยรถแห่เนี่ยเห็น เขาว่า cover เพลงในคอนเสิร์ตอะ ดังๆหลายเพลงน่ะจนถึงดังเลยนะ มีเพลงอีกอันหนึ่งเพลงอะไรนะเมียน้อยคอยรักนี่ ก็ดังเหมือนกันคนโอ้โหคนดูเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสว่างที่จะมาดู reaction เพลงมันให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับมาฟังกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพลงไหนดี โอเคนะครับ เนี่ยใครอยากให้ครูหนึ่ง reaction เพลงไหนนะเพลงมันอ่ะ มาบอกได้นะ เดี๋ยวจะมา reaction เพลงสนุกๆนี้นะครับอย่างเพลงเจ็บใจจังที่รักควายอ่ะมันคือเหมือนกับว่า คือผู้หญิงนั่นแหละเอาง่ายๆผู้หญิงน่ะ คือเรา คือวันครั้งมันเจ็บใจอะเนาะเจ็บใจโว้ยอะเวลารักใครไปแล้วไม่ใช่ดังใจอะคือผู้หญิงไม่รักเราจริงอะเหมือนกับว่า เจ็บใจจังที่รักควายนั่นแหละคือเปรียบเทียบประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นบทเรียนหลายคนนะครับที่มีคู่รักนะครับก็เรียนรู้ เพราะบางครั้งในเวลามีคู่รักอ่ะ มันไม่รู้จักเขาเรียกว่ายังไม่รู้จักนิสัยกันตัวตนที่แท้จริงนะเอาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลย นะครับแต่เผื่อมารู้แล้วปุ๊บโอ้โหมันก็ รับไม่ได้บางคนมีแฟนแล้วบอกว่าไม่มีแฟนก็มี นะครับบางคนก็ อย่างอะไรอ่ะ อยากเป็นแอบแซบเอเหรอมีกิ๊กอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้หญิง ไม่ดีนะครับผู้ชายไม่ดีก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนมีดีไม่ดีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับแล้วก็ชอบแบบไหนด้วยกันนะครับ ก็เป็น ผมนึกว่าทุกคนอ่ะเวลามีความรักก็ต้อง ศึกษาดูใจไปกันไปสักระยะหนึ่งแล้วดูใจกันไปเรื่อยๆนะครับและเพื่อ ให้เราได้ เขาเรียกว่าตกลงปรงใจแต่งงานกัน นะใช้ชีวิตคู่กัน และได้อยู่กันยาวนานนะครับไม่ใช่ว่าไม่กี่วันปุ๊บหลงใหลด้วยความหล่อด้วยความสวยผลท้ายรักกันชอบกันผลท้ายรับนิสัยกันไม่ได้ก็จบอยู่ดี นะครับ ก็หลายๆคนก็มีไม่ใช่ว่าจะจบปี2ปีก็ถือว่าเร็วอยู่นะ บางคนไม่กี่เดือนก็เร็วมากแต่บางคน10ปี20ปีก็ยังเลิกกันอยู่ดี นะครับทุกอย่าง มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าตัวเราจะประคับประคองแล้วก็ยอมกันได้หรือเปล่า ความรักก็คือต้อง อย่างคนหนึ่งยึดหลักคือ 1มีเหตุผลครับ เหตุผลทุกคนต้องมี แต่บางอย่างเหตุผลบางอย่างเดียวไม่ได้ มันชี้ถูกชี้ผิดนะ คุณผิดเราผิดเราถูกอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหตุผลเข้าใจครับ แล้วก็2คือเขาเข้าใจ 3 แล้วให้อภัยครับ ฉะนั้นมีผลสู้กันก่อน อธิบายกันก่อน เดี๋ยวมันต้องไม่ต้องแบบไฟกันจนดังแบบ ทะเลาะกันจนจะเลิกกันนะครับ คุยกันก่อน คุยด้วยเหตุผล เสร็จแล้วปุ๊บโอเค เราต้องปรับเขาเข้าใจ ยอมสักคนหนึ่งนะฮะเข้าใจให้ได้ แต่สุดท้ายก็ ให้อภัย บางครั้งเราอาจจะผิดก็ได้ หรือเราจะไม่ผิด แฟนเราผิด แล้วก็ ความรักคือการให้อภัยนะครับ ก็ ลองเอา แบบคนหนึ่งมาใช้ได้นะครับนะประคับประคองให้คู่รักให้รักกันยาวตลอดจน จนแก่จนเฒ่าเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เพียงแค่นี้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋น และกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มา reaction เพลงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ